วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเเรื่องของน้ำยาบ้วนปากกันทั้งการเลือกใช้นะแล้วก็วิธีการใช้นะให้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปกันนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจนนะจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยควรใช้น้ำยาบ้วนปากนะร่วมกับการใช้ยาสีฟันเนาะเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเนาะในการป้องกันฟันผุแล้วก็ทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะไม่ให้ใช้เพื่อแบบทดแทนการแปรงฟันหรือการใช้ไหมขัดฟันอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะมันคนละแบบกันนะคะน้ำยาบ้วนปากที่เราควรเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นแบบที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะก็อย่างคลิปที่แล้วเนาะเรื่องของยาสีฟันนะก็คือฟลูออไรด์เนี่ยมีส่วนผสมในการป้องกันฟันผุแล้วก็การอมน้ำยาบ้วนปากนะคะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราควรทำยังไงหนึ่งนะคะเราก็ควรอมไว้ในปากประมาณสามสิบวินาทีนะคะ สองเราควรใช้น้ำยาบ้วนปากนะทุกคนหลังการแปรงฟันครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อประสิทธิภาพที่ต่อเนื่องจากยาสีฟันก็คือเพราะว่ายาสีฟันที่เราใช้อะมันมีส่วนผสมของฟลูออไรด์อยู่แล้วใช่ไหมเราแปรงฟันเสร็จเราก็ให้ฟลูออไรด์เนี่ยมันเคลือบอยู่ในช่องปากเราเนาะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยบ้วนน้ำยาบ้วนปากตามอีก เพราะในน้ำยาบ้วนปากก็มีส่วนผสมของฟลูออไรด์อีกทีนี้ฤทธิ์มันก็จะออกยาวต่อเนื่องไปนะคะแต่ว่าถ้าเราเอาน้ำยาบ้วนปากของเราเนี่ยมาบ้วนหลังจากการแปรงฟันเลยอ่ะมันก็ ฤทธิ์ในการออกต่อเอ่อเขาเรียกอะไรระยะเวลาในการออกฤทธิ์ของเอ่อฟลูออไรด์ในช่องปากอย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลงมันทำให้เราเหมือนกับ เอ่อไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนการใช้ยาสีฟันกับ น้ำยาบ้วนปากมันแบบมันทับซ้อนกันนะเอออันที่สามนะคะไม่ต้องบ้วนน้ำตามนะหลังจากที่เราบ้วนน้ำยาบ้วนปากเพราะว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพหรือความเข้มข้นของน้ำยามันลดลงนะคะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็คือเราไม่ควรที่จะกินน้ำหรือว่าทานอาหารนะคะหลังจากการบ้วนน้ำยาบ้วนปากนะ เป็นเวลาสามสิบนาที
อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะเวลาใช้เราก็ควรใช้ ส่วนประกอบที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เราก็ควรอ่าน ฉลากมันก่อนทุกครั้งเนาะอย่างอันนี้เห็นไหมมันก็จะบอกว่ามีฟลูออไรด์สองเท่าเพื่อป้องกันฟันผุอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้เนาะ อ่ะลองดูแบบ อ่ะคอนเกตคอนเกตปัญจเวชสมุนไพร นี่ไงมีสารโซเดียมฟลูออไรด์อันนี้ อืม ก็ได้ ส่วนอันนี้เราลองมาดูสำหรับ ortho ก็คือสำหรับการจัดฟันเนาะอันนี้ก็คือถ้าสำหรับการจัดฟันอย่างอันนี้ก็คือบอกชัดเจนเลยว่า นี่ฟลูออไรด์ action สองร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม ก็คือมีฟลูออไรด์แน่นอน Systema Systema ก็ อ่ะ อ่านตรงส่วนประกอบเนาะ ก็คือนี่ไงโซเดียมฟลูออไรด์จ้า ก็คือสามารถใช้ได้ ดังนั้นนะคะ การใช้นะ ก็คือควรจะเลือกอันที่มีฟลูออไรด์นะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุให้ดีที่สุดกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะ หรือว่าสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยจ้า บ๊ายบาย